สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับอยู่แซนสวีครับผม วันนี้ครับเราครับก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับ ในคอมพิวเตอร์ Java Edition นะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะพามาดูอัปเดตนะครับว่า หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่ง มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอัปเดตส่วนใหญ่นะครับในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ Nether นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน Nether ก่อนนะโอเคอันนี้คือ biome ใหม่ใน Nether นะครับ ซึ่ง biome นี้นะครับผมมีชื่อว่า biome นี้นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็มีชื่อว่า Warped Forest นั่นเองนะครับ ซึ่ง biome นี้นะครับ ก็จะคล้ายๆต้นไม้เนาะบล็อกนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆต้นไม้แต่จริงๆมันไม่ใช่ใบไม้นะครับบล็อกนี้มีชื่อว่า Warped Wart Block นะครับ ซึ่งก็เป็น Warped Wart นะครับก็คล้ายๆ Nether Wart นะแต่อันนี้นะครับก็เป็นไม้นะครับ ชื่อว่า Warped Stream นะครับ แล้วก็ใบไม้พวกนี้นะครับ มันไม่ใช่ใบไม้นะบอกไปแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ติดไฟด้วยนะครับ
ครับเรามาดูอัปเดตอย่างที่สองนะครับ ซึ่งอัปเดตอย่างที่สองนะครับ ก็จะมี biome ใหม่ใน Nether อีก biome หนึ่งนะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Crimson Forest นั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้สีแดงนะครับ แล้วพวกนี้ก็คล้ายๆองุ่นนะครับ เป็น Weeping Vine นะครับ ซึ่งก็จะเกิดตามเชื้อราหรือว่าตามต้นไม้นะครับ และ biome นี้นะครับก็มีสัตว์ประหลาดนะครับ เรียกว่าสัตว์ประหลาดได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ มาสองอันนะครับ ก็คือ Piglin กับ Hoglin นั่นเองนะครับ นี่ Hoglin ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆหมูป่านั่นเองนะครับ อ่า อันนี้คือ Hoglin เนาะ ต่อไปนะครับ Piglin นะครับ ซึ่ง Piglin เนี่ยก็จะเป็นตัวพวกนี้นะ อ่า นี่ แต่ถ้าเป็นลูก เป็นลูกของพวก Piglin นะครับ มันก็จะไม่ค่อยอันตรายต่อเรานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพ่อแม่มันก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ พวกนี้ก็สามารถใช้ bone meal ปลูกทำให้มันโตขึ้นได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เรามาถึง biome ต่อไปกันแล้วนะครับ ซึ่ง biome ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ biome นี้มีชื่อว่า Basalt Delta นั่นเองนะครับ คล้ายๆหินบะซอลต์นะครับ ซึ่งก็ biome นี้นะครับ ถ้าอยู่ข้างนอกเห็นไหมท้องฟ้าจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าบินเข้า biome นี้เมื่อไหร่นะครับ จะเป็นหมอกสีฟ้าปกคลุมนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างหลอนเลยทีเดียวนะครับ อ่า อันนี้แก๊สเนาะ biome นี้ก็จะมีโครงกระดูกนะครับ เหมือนแบบมีโอกาสเจอโครงกระดูกนะครับ นี่ และ biome นี้นะครับ ข้อพิเศษเลยนะครับ โอเค เราออกมาก่อนนะ ถ้าจุดไฟตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นสีแดงแบบไฟแช็กปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นอัปเดตที่เพิ่มเข้ามานะ ถ้ากดคลิกขวาใน biome นี้นะครับ นี่ ไฟก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับ อ่า biome นี้นะครับ ก็จะเป็นบล็อกที่มีชื่อว่า Soul Sand นะครับ นี่ ก็ถ้าจะเดินแล้วหนืดนะครับ มี Soul Sand กับอีกอันนึงนะครับ อ่า อันนี้ชื่อว่า Soul Soil นะครับ เป็นบล็อกที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะ นี่ อันนี้ gravel นะ อันนี้อันเก่า เนาะ โอเค เราไปดูอย่างต่อไปกันเลยดีกว่านะ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแบบๆข้างบนด้วย นี่เจอแล้วนะครับ อันนี้คือซากปรักหักพังตอนนั้นนั่นเองนะครับ นี่ นี่ achievement get อันใหม่นะครับ Advanced Mode อะไรสักอย่างเนาะ อันนี้ก็เป็น achievement อันใหม่เหมือนกันนะครับ ซากปรักหักพังนี้นะครับ อ่า เป็นสีเทาๆเหมือนที่ผมบอกตอนนั้นเลยนะครับ อ่า ผมขอไม่สำรวจแล้วกันนะครับ ให้ดูแค่นิดเดียวพอเนาะ ซึ่งซากปรักหักพังนี้ก็มีโอกาสเจอกล่องนะครับ ซึ่งก็ ก็จะเป็นกล่องนะ อ่า แล้วก็อัปเดตที่เพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ มีโอกาสเจอได้จากกล่องนะครับ ก็คือแผ่นดิสอันใหม่นั่นเองนะครับ สะกดถูกปะเนี่ย เออ ใช่ สะกดถูกนะครับ นี่ อันนี้คือแผ่นดิสอันใหม่นะครับ แผ่นดิสอันนี้นะครับ มีชื่อว่า Music Disc ไม่ใช่ละ แผ่นดิสอันนี้นะครับ ก็เป็น Lena Lane Pick อะไรสักอย่างเนาะ เป็น Lena Lane Pick Step นะครับ ซึ่งก็เป็นแผ่นดิสอันใหม่นะ ที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตนี้นะครับ โอเคครับ เรามาดูอัปเดตต่อไปกันเลยนะครับ อัปเดตต่อไปนะครับ ก็เป็นอัปเดตที่ อืม ก็ไม่ค่อยเหมาะกับคนเอาชีวิตรอดซะส่วนใหญ่นะครับ อัปเดตนี้นะครับ ก็คือสมมติคุณเอาชีวิตรอดใช่ป่ะ แล้วคุณแบบ อ่า เดี๋ยวผมสร้าง เดี๋ยวผมสร้างอะไรบางอย่างให้ดูนะครับ อ่า สมมติคุณมีพวกนี้นะครับ อ่า แล้วคุณเทน้ำลงไปนะครับ โอ้ยเทผิดที่ โอเค สมมติคุณเทน้ำแบบนี้นะครับ แล้วคุณปกติคุณก็จะตกปลาใช่ป่ะ แต่ว่า อ่า จะไม่สามารถตกปลาได้แล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่สามารถดิ ถ้าตกนะครับ ก็ถามว่ามีโอกาสได้ปลาไหม ก็น่าจะมีโอกาสนะครับ แต่ว่าไม่มีทางได้อย่างอื่นนะครับ ไม่มีทางได้แบบ เออ สมุด enchant อะไรพวกนี้นะครับ โอเค มาดูอัปเดตต่อไปนะครับ นะครับ อัปเดตนี้นะครับ ก็เป็นแร่แร่ใหม่นะครับ ซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูนะสำหรับอัปเดตใหม่นะครับ อัปเดตนี้นะครับ ก็จะเพิ่มแร่ใหม่เข้ามานะครับ อืม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเสกให้ดูนะครับ นี่ อันนี้คือแร่ใหม่นะครับ โอเค แร่นี้นะครับ หาได้จาก Nether นะ โอเค โอเคครับ สมมติคุณต้องการจะ craft พวกดาบนะครับ หรือว่าอะไรที่มันมาจาก Netherite นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับ โอเค สมมติคุณต้องการเสื้อก่อนนะครับ ขอทำเซตแป๊บหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับ สมมติคุณต้องการแบบอ่าเสื้อเกราะนะครับ แบบนี้นะครับ ง่ายๆครับ คุณต้องมีไอ้นี่นะ ที่ชื่อว่า Smithing Table นะครับ ซึ่งก็อาจจะหาได้จากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ นี่กดตรงนี้นะครับ สมมติคุณต้องการเสื้อเกราะแบบเมื่อกี้นะครับ ก็ใส่อันนี้ครับ กับใส่อ่า Netherite Ingot ไปนะครับ คุณก็จะได้เสื้อเกราะนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งความพิเศษของอันนี้นะครับ ก็อยู่ที่นี่ครับ คุณใส่แบบ enchant ได้นะ นี่ นี่ สมมติอันนี้นะครับ มี Projectile Protection สี่ อยู่นะครับ แล้วคุณเอาไปใส่กับอันนี้ นี่ หมวกใหม่ก็จะเป็น Projectile Protection สี่ เหมือนกันนะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้ซากปรักหักพังนะครับ อันนี้คือซากปรักหักพังที่ผมบอกนะครับ นะครับ อ่า ก็จะหาได้จากพวกนี้นะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบซากปรักหักพังที่จะใช้ไป Nether อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือรูปร่างของซากปรักหักพังนะ แล้วก็จะมีบล็อกทองอยู่ข้างบนตรงนั้นนะครับ อ่า อันนี้คือรูปร่างนะครับของซากปรักหักพังนั่นเองนะครับ มีกล่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกล่องกันก่อนนะ อ่ะ โอเค ไม่ได้มีอะไรหายากมากขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปของซากปรักหักพังนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ชอบมากๆกดซับกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับ